ไก่ที่เราไปหามา
รถเปิดประทุน
ตอนนี้นะครับเราถึงอุบลเลย
ไปหาอะไรกินตอนเช้ากันเดี๋ยวคุณว่าคนอุบลตอนเช้าเขากินอะไรกันนะ ไปตลาดสดเทศบาลสามอะครับ
ครับ
รถเปิดประทุน อยู่กันที่ร้านเจ๊เนืองนะทุกคน อาหารมื้อแรกเป็นไงบ้างครับ
เสียบครับก๋วยจับยวนร้านเจ๊เนืองนะครับถ้าใครมาอุบลต้องมานะครับผมมีสาขาเดียวนะครับเขาไม่ขยายสาขาด้วย
ตอนนี้นะครับเราก็อยู่ที่บขสแล้วนะครับผม
อุบลอุดรนะอุบล
กำลังจะนั่งไปที่นาโพกลางนะครับผมตอนนี้ก็เดี๋ยวรอรถตู้ออกนะครับผม
ไปกันเลย
ตอนนี้ที่พักมารับแล้วนะครับผมเรากำลังไปขึ้นรถกันนะ มาทุกคนไปเอาของขึ้นรถกันนะครับ อะไร บูดาเปสต์บูดาเปสต์
ใกล้ถึงที่พักแล้วนะครับนี่นี่เป็นอุทยานนะ
ผาแต้มก็คือจะมีรูปวาดของมนุษย์โบราณไง
ใช่เป็นพวกมือเปิดสีไปแปะ
ซึ่งแม่น้ำเนี้ยเป็นแม่น้ำโขงที่ฝั่งนู้นจะเป็นฝั่งลาว แต่น้ำน้ำช่วงนี้มันจะเป็นน้ำขุ่นเพราะว่ามันเป็นช่วงน้ำป่าไหลหลากนะครับผม
ตามเตยแม่นจนมา คันเลี้ยวเห็นหน้าเขามาเอ้ยเจ้าเปิ้นเวิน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 สาวหมอลำน้องมาสิเอิญว่าอายพี่บ่พานนั่นหน้าละจะมาเห็นหน้าคันมาเห็นหัวเห็นตามาเห็นคิ้วที่คือเสียละสาวนางเวียนนั้นคิดจากใด ไปโซดแม่นหวมซองขันเจ้าบ่หลอบ่หลอชะนอต้องลองกินดองนั่นนี่ข้าว
ตอนนี้เราก็อยู่ที่โฮมสเตย์แล้วนะคะ
เย้
เดี๋ยวเราไปเจอกับเจ้าของ
เจ้าของบ้านนะครับ
ใช่
ต้อนรับดีมากนะครับผม
อะไรครับ
แนะนำตัวหน่อยค่ะ
เซียนเกยครับ
เซียนเกยนะคะ ชื่อยาวๆคือพี่เซียนเกยตื้นยาวอะเป็นคนเริ่มต้นโฮมสเตย์
ใช่ใช่
ใช่ โอเคค่ะ
อ่าอันนี้เป็นสีสีผ้าฝ้ายค่ะที่ย้อมอันนี้จะเป็นย้อมสีธรรมชาติ ถ้าสีปกติเขาจะเป็นสีขาวอ่าสีสีนี้ก็คือจากเปลือกประดู่เปลือกประดู่จะผสมกับน้ำน้ำปูนขาวเขาก็จะย้อมมาเป็นสีนี้ แล้วก็อันนี้จะเป็นเปลือกต้นกระบอกเม็ดมันจะอยู่ข้างล่าง อันนี้จะเป็นเปลือกใช่ ส่วนอันนี้จะเป็นผ้าฝ้ายที่ชาวบ้านเขาทำแล้วช่วงนี้จะเป็นช่วงน้ำน้ำโขงลด ถ้าเกิดว่าน้ำโขงแล้วเขาจะปลูกลงเรื่อยๆปลูกลงเรื่อยๆ แล้วพอช่วงมีนาเมษาค่ะ เขาก็จะเก็บดอกฝ้าย แล้วก็มาทำมาเขียนคือในสมัยก่อนเขาจะทอผ้าห่มห่มเองเอออันนี้จะเป็นชื่อลายมัจฉะล่องโขงจะเป็นลายประจำของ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 ที่นี่ไม่หาของหมู่บ้านใช่ ถ้าเกิดว่าเราเจอลายนี้ที่ไหนก็คือเป็นมันจะเป็นผ้าฝ้ายมาจากที่นี่ ประเพณีมันเป็นประเพณีออกพรรษา ออกพรรษาของที่นี่จะมีการไหลเรือไฟของของคนในชุมชน จะเป็นเรือไฟลำเล็ก ๆ ไม่เหมือนเรือใหญ่ในนครพนม แต่จะเป็นมันมันเป็นวิถีของคนริมโขงแต่ว่า
อ๋อวิถีคนริมโขง
ใช่ แต่ว่าที่เขาจะมีเรือไฟเหมือนกันแต่เขาจะไม่ได้ลอยน้ำมันจะเป็นเรือไฟอยู่บนบก ซึ่งเขาจะมีธูปเทียนให้เราวางเหมือน เหมือนถ้าเป็นเข้าพรรษาเราก็จะเวียนเทียนถูกไหมมันก็เป็นตามศาสนา แต่อันนี้ก็คือเขาก็จะไปวางไว้ในเรือไฟ อ่า ประมาณนั้น
ก็คือเราจะมาร้อยอันนี้กัน
ใช่
แล้วไปวางไปไปเอาไปเขาเรียกอะไรไปห้อยใช่ไหม
ใช่ไปไปห้อยไปตกแต่งเรือไฟ
มันคือดอกอะไรนะครับอันนี้
อันนี้ดอกดาว
นี่คือตอนที่เสร็จแล้ว
นี่คือตอนที่เสร็จแล้ว ตอนนี้เรากำลังจะไปเอาไอ้ที่เราร้อยเมื่อกี้ไปห้อยที่เรือไฟ
เรือไฟ
วนมา
ส่วนอันเนี้ยที่เราร้อยอะคือร้อยเพื่อที่พี่เขาบอกมานะคือเพื่อแบบอ่ะถ้าไปวางไว้ใช่ไหมก็เหมือนเป็นการไหลสิ่งไม่ดีออกไปจากเรา
คล้ายๆกับวันลอยกระทง
อันนี้คือหมู่บ้านคานท่าเกวียนฮะเราจะไปดูกันนะว่าที่หมู่บ้านนี้เขาทำประเพณีนี้กันยังไงนะ
ช่วยบอกนี้มันยิ่งเอออยู่
โค้งจะเย็นหน่อยแต่ว่าไม่เย็นมากเราอยู่ปลายๆแล้ว
เดินดีๆเด้อมันดูด
พี่เขายังบอกเลย
โอ้โห
นี่ก็คือขั้นตอนของการจุดไฟนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะปล่อยเรือให้ล่องไป
ตอนนี้เรากลับมาจากที่เราไปดูไหลเรือไฟนะครับผมก็มารอกินข้าวที่พี่ๆที่เขาทำไปให้ ตอนนี้กำลังทำเลย ปลาต้มยำเรารู้ต้มอะไร เวอร์มาเด้อ
มาเด้อ
มาเด้อกินข้าวเด้อ ใครที่กินข้าวอยู่ก็ขอให้อร่อยเด้อ Let's go
เดี๋ยวเราก็จะไปนอนกันแล้วนะคะทุกคน หลังจากที่พักผ่อนตามอัธยาศัยมาประมาณหนึ่งนะคะเดี๋ยวเราก็จะไปนอนกันละ
พรุ่งนี้ไปเจอกันตอนตักบาตรตอนเช้า
มื้อเช้ามื้อแรกของเรานะครับก็เป็นข้าวเหนียวกับหมูทอดนะครับ แล้วก็เป็น แจ่วครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวมันแจ่วของ
ใช่ครับเป็น feel นั้นนะครับ
ตอนนี้เราก็กำลังไป
เดินป่ากันนะคะ
เราจะไปขึ้นเขาแล้วนะคะ ไปเร็ว
แล้วเดี๋ยวเราไปเล่นน้ำกัน
ดูว่าตอนนี้กี่โมง
ตอนนี้เวลา สิบโมงสิบสาม
ดูว่าเราจะลงมากี่โมงแล้วทุกคน คนดูความชันนะ มันชันมากพูดถึงเกือบ กี่องศาไม่รู้อะ
ไม่รู้ว่าเธอเป็นใคร
ตอนแรกมันจะยังไม่เต้น
ไม่รู้
เป็นสัตว์ที่พบได้ตามป่าตามเขานะ ตามต่างจังหวัดอะไรเงี้ยกรุงเทพ จุดสุดยอดนะครับ
สิ่งที่สำคัญที่สุด อาจไม่
ลึกเหรอวะ
เท่าวันที่เราได้เจอได้คุยได้อยู่ใกล้กั น ให้เธอลืมโลกที่กว้างใหญ่ลืมมันไปให้เหลือแค่เพียงเราเก็บทุกความสุขให้มันวันสุดท้าย
ไก่ที่
วันนี้เราก็กำลังจะกลับบ้านกันแล้วนะครับ ก็พอถึงบ้านเนี่ยพวกผมก็จะอาบน้ำพักผ่อนกันก่อนนะเพราะว่าเหนื่อยมาก แล้วก็ตอนค่ำๆเย็นๆเนี่ยเราก็จะไปดูนาต่อนะครับ
รอยครับถือว่าวันนี้ประสบความสำเร็จ เรามาตอน สิบโมงสิบสาม เราลงมาบ่ายสองสี่สิบห้า ใช้เวลาไป สี่ชั่วโมงครึ่งนะครับผมทั้งหมด ยอด
สวัสดีค่ะ
ปล่อยใจให้ล่องลอยไป
สำหรับเช้านี้ก่อนที่เราจะกลับกันนะครับ
วันนี้ข้าวต้มค่ะทุกคนนี่
อร่อยมากสดชื่นไม่ใช่
ครับตอนนี้นะครับผมเราก็เก็บของกันนะครับกำลังที่กำลังจะกลับบ้านแล้วนะครับผม
ถ้าเราไม่คิดอะไร ให้เธอได้ทำทุกสิ่งที่เธอต้องการสักวัน
มนต์รักอุบลจบแล้วนะเจ้
<laughs>